La misión
พันธกิจเป็นหัวใจของพระศาสนจักร และยิ่งไปกว่านั้น เมื่อพระศาสนจักรกำลังจัดซีนอด พลังของซีนอดนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นที่ขับเคลื่อนกระแสเรียกมิชชันนารีไปข้างหน้า นั่นคือการตอบสนองของซีนอดต่อคำสั่งของพระเยซูเจ้าให้ประกาศพระวรสาร
Quisiera recordar que
พ่ออยากกล่าวว่าไม่มีอะไรสิ้นสุดที่นี่ แต่เราพระศาสนจักรกำลังก้าวเดินต่อไป นี่คือการเดินทางเหมือนบรรดาศิษย์ที่เอมมาอุส
Como los discípulos de Emaús,
ฟังพระเยซู
escuchando al Señor que siempre
เจ้าที่ทรงมาพบเราอยู่เสมอ
sale a nuestro
พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความประหลาดใจ ผ่านการภาวนาและการไตร่ตรอง
El Espíritu Santo
พระจิต เจ้าทรงช่วยให้เราดำเนิน
a realizar el apostolado del oído,
การธรรม ทูตแห่งการฟัง ซึ่งก็คือ
o sea,
การฟังพระเจ้าเพื่อที่ตรัสด้วยพระวาจาของพระเจ้า
poder hablar
โดยเหตุนี้เราจึงเข้าใกล้พระหฤทัยของพระคริสต์พันธกิจของเรา และเสียงนั้นที่ดึงดูดเรามาหาพระองค์ มาจากพระองค์ เสียงนี้เผยให้เห็นว่าหัวใจของพันธกิจคือการเข้าถึงทุกคน แสวงหาทุกคน ต้อนรับทุกคน มีส่วนร่วมกับทุกคน โดยไม่กีดกันใครเลย
Oremos por la Iglesia.
ให้เราภาวนาเพื่อพระศาสนาจักรจะได้ใช้การฟังและการเสวนาเป็นรูปแบบชีวิตในทุกระดับ โดยยอมให้พระจิตเจ้าทรงนำทางพระศาสนาจักรไปสู่ชายขอบสังคม